สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบักแพนจากบ้านสวนนะครับ มื้อนี้อากาศดีเวอร์นะครับ ผมคิดว่าผมสิตุยหรือถอดจิตในไวๆ นี่ครับ ตาผมเริ่มลอยแล้วครับ พี่ปาลาวก็ถ่ายคอนเทนต์อยู่ครับ โอ๊ยโอ๊ย หันก้นให้พี่ปาก่อนเด้อครับเด้อ คนสินอนเนาะ ก็ถ่ายคลิปอยู่ได้ โอ้ย มื้อนี้ผมแต่งตัวหล่อเด้ ลาวแต่งตัวให้ผมแต่เช้าเลยพี่ปา ผมก็เลยว่า เออ ฟ้าวถ่ายเด้อพี่ปา เดี๋ยวผมสินอน แม่นหยังล่ะบักหล่า ให้พี่ปาถ่ายแหน่จักหน่อยเนาะ จั่งนอนก็ได้ตั๋ว นอนเบิดมื้อเบิดเว็น นอนมาโดนแล้วเด้เจ้า บ่เมื่อยบ่ลูกหล่า หือ หันหน้ามาเว้ากับพี่ปาแหน่ เมื่อยอยู่บ่นอนลูกหล่า หือ ลูกหล่าเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ พี่แพนเมื่อยบ่ยามนอนน่ะ ฮะ เสยตุ้ย บ่มีคำตอบให้กูเลย ผมสิบอกพี่ปาเด้อ ผมบ่เคยเมื่อย นอนจั่งใดผมก็บ่เมื่อย ผมมักนอน นอนให้ตายผมก็บ่เมื่อยแล้วพี่ปา อย่ามาขู่ผมให้เสียเวลาเลย ฝากถ่ายไวๆ ผมสินอน ตอนลงไปนี่เนาะ บ่ได้เด้ บ่ได้เด้